คุณพลาดในการทำ TikTok เพราะว่าคุณไม่รู้สิ่งนี้ หลายคนรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้แพลตฟอร์ม TikTok มาแรงมากๆ และตัวครูซ่าเองนะคะ ใช้เวลาแค่เพียง สาม เดือนค่ะ สามารถสร้างผู้ติดตามนะคะ หลักแสนเลย เราเชื่อว่าตอนนี้นะคะ TikTok เนี่ยเปิดค่าการมองเห็นเยอะมาก แล้วก็ทำคลิปอะไรนะคะ คนก็เห็นเยอะจำนวนมากค่ะ และถ้าเริ่มไลฟ์สดนะ คนดูเยอะมาก ถือว่าเป็นช่วงทำเลทองเลยค่ะ เจ้าของธุรกิจนะคะ คนขายของออนไลน์ คนเพิ่งเริ่มต้นสร้างตัว ควรจะไปลุยตลาด TikTok กับครูซ่าค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เขาพลาดมากๆเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ เขาไม่ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเป็นและไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ ถ้าตัวเราอ่ะยังไม่ชัดเจนยังไม่มั่นใจ คุณว่าเราจะไปให้คนอื่นมั่นใจในตัวเราได้ไหมคะ มันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนค่ะว่าคุณอ่ะจะทำช่องไปในทิศทางไหน ทำแนวไหน เอาความชอบของตัวเองออกมา เพื่อดึงดูดคนที่มีความชอบแบบเดียวกับเราเข้ามา ชอบในสิ่งที่เราทำชอบในความเป็นเรา และคุณจะทำงานง่ายมาก ข้อแรกนะคะ ชัดเจนกับช่องของตัวเองและชัดเจนกับตัวเองชัดเจนกับจุดยืนของตัวเองค่ะ และข้อที่สองค่ะ คนส่วนใหญ่พลาดในการติดแฮชแท็กค่ะ ซึ่งแฮชแท็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ว่าคลิปของคุณเนี่ยจะไปตรงกลุ่มเป้าหมายหรือไม่ คุณรู้ไหมคะว่า อันนี้คือคลิปนี้คือเป็นคลิปที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็บอกเคล็ดลับแบบหมดเปลือกเลย ถ้าคุณทำเกี่ยวกับการเรียนรู้หรือการสอนออกมาสร้างพลังใจ ออกมาสร้างกำลังใจ คุณต้องติดแฮชแท็กดังนี้ค่ะ TikTok Uni ค่ะ How to TikTok ค่ะ หรือ TikTok Live ค่ะ TikTok Thailand อาหารสมอง เนี่ยค่ะ คุณติดแฮชแท็กเหล่านี้ แล้วคุณรู้ไหมคะว่า TikTok ก็จะนำส่งให้กับคนที่รักการเรียนรู้ อยากเติมเต็มความรู้ คลิปของคุณก็จะมีคนเห็นมากขึ้น และมันจะตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ แล้วเนี่ยใครอะที่ทำเกี่ยวกับความสวยและเป็นตลาดสุขภาพนะ แนะนำนะให้ติดแฮชแท็กดังนี้ค่ะ Review Beauty Hashtag นะคะ แต่งหน้าง่ายๆ แล้วก็แฮชแท็กเทคนิคแต่งหน้า แล้วก็แฮชแท็ก TikTok Look ค่ะ ให้เอาสิ่งนี้ไปลองนะ คนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ติดแฮชแท็กแบบนี้เลย ไม่ว่าคุณจะทำออกมาแบบว่าคุณจะออกมาสอนแต่งหน้า คุณจะออกมาสอนเกี่ยวกับความสวยเกี่ยวกับปรับบุคลิกภาพ ติดแฮชแท็กแบบนี้ไปเลย ตรงกลุ่มเป้าหมายค่ะ หรือมีคนบอกว่าทำเกี่ยวกับของกินของอร่อยแฮชแท็กตรงนี้เลยค่ะสำคัญมากแฮชแท็ก TikTok พากินแฮชแท็ก TikTok Food หรือแฮชแท็กอร่อยฟินเวอร์แฮชแท็กห้องครัว TikTok เนี่ยเอาไปติดเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของคุณเป็นอะไรของกิน ขนมปังนะคะ หรือเป็นกับข้าวนะคะ คุณติดแบบเนี้ยคุณเชื่อไหมคลิปของคุณอะปังเร็วขึ้น คนเห็นเยอะขึ้น แล้วเมื่อคุณติดแฮชแท็กถูกนะคะ ตรงกลุ่มเป้าหมายยอดเงินก็จะเข้าค่ะ เอางี้นะคะสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้ โอ้โห เรียกว่าให้ของแพงมากๆเลยนะคะ และถ้าคุณอยากจะถามครูซ่าเพิ่มว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ แล้วคุณอยากจะรู้ว่าแฮชแท็กในธุรกิจของคุณต้องติดประมาณไหน พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะคะ แล้วถ้าใครว่าคลิปนี้สุดยอดได้ประโยชน์มากๆ ฝากกดแชร์ออกไปเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ครูซ่าตั้งใจให้ แล้วก็ตั้งใจช่วยลูกศิษย์ทุกคน ส่วนใครที่ยังไม่รู้ห้ามพลาดนะคะครูซ่ามีโปรเจกต์นะคะ เป็นโปรเจกต์สุดท้ายแล้วค่ะที่ทำก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ เพราะว่าเราทำครบรอบนะคะสองปีของแบรนด์ดาราค่ะ โปรเจกต์ชื่อว่าเล่น TikTok ให้ได้เงินนะคะครูซ่านะคะ แล้วก็ลูกศิษย์เอกนะคะ เราจะสอนด้วยกันถึง หก วัน สอนตั้งแต่ในการสร้างช่องค่ะ รู้ไว้เลยค่ะว่าปุ่มไหนกดตรงไหนนะคะ เขียนยังไงเพื่อให้ช่องของคุณเกิดความน่าเชื่อถือ และทำให้ TikTok ดันช่องของคุณค่ะ สอนตั้งแต่การทำคลิปยังไงทำคลิปง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวทำให้คนสนใจนะคะ และที่สำคัญเลยเราสอนนะคะเคล็ดลับการไลฟ์ใน TikTok ด้วยไลฟ์ยังไงให้ขายดีไลฟ์ยังไงให้ได้ยอด และที่สำคัญนะคะ เราสอนให้คุณตั้งแต่จากมือใหม่สู่มืออาชีพค่ะ และนี่เป็นโปรเจกต์สุดท้ายนะคะ ใครที่อยากเรียนจริงๆ เป็นโปรเจกต์ช่วยทุกๆ คนช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เลยค่ะ สนใจนะคะ พิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทักไปที่ครอบครัวแบรนด์ดารา หรือทักไปที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้เลยนะคะ รับจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ